สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะหวยฮานอยสูตรของแอดนะคะ ช่องของแอดนะคะ จะมีแนวทางสูตรฮานอยหลาน แล้วก็สูตรฮานอยแอดเด้อ ใครที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วนะคะ แนวทางของวันที่ 2 นะคะ วันเสาร์ที่ 2 แอดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนอะทุกคลิปทุกแนวทางที่แอดนำเสนอนะคะ ฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะ วันนี้ก็ช้ำๆกันไปนะคะ เน้นๆ79 นะคะ 79 เห็นหลานมันให้ยุนะคะ 79 79 7 ไอ้นี่นะคะ โอ้นี่ 639 ที่แอดเติมให้เนาะสูตรหลานพอดีนะคะ เบิ้ลหามนะคะ กันเบิ้ลกันหามนะคะ เบิ้ลหามมาหมดเลยเนาะ เลขธูปของเรานะคะ เลขธูปที่จุดวันนี้เจ้าที่เจ้าทางไปฮานอยดีนะคะ ได้ไหมเนาะ7679 นะคะ ใครที่ตามก็พอจะหมานพอจะเฮงพอจะปังนะคะ เลขธูปช่วงนี้ก็ไม่ไปหวยไทยเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะจบจากหวยไทยและแอดก็นึกว่า 32 จะมานะคะ จะมาหวยไทยนะเอ้ยจะมาหวยฮานอยไม่มาแฮะ หวยไทยทั้งเบิ้ลเลยเนาะหวยไทยมาเบิ้ลเลยนะคะ 044 นะคะ งวดนี้ก็เจ้ามือรวยไปนะคะ มีใครปังกันไหมเนาะเอาสู้กันต่อนะคะ ดูเป็นแนวทางค่ะทุกคน อะไรก็ไม่แน่ไม่นอนนะคะ ไปกันอย่างมีสตินะคะ เน้นและย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางไม่มีใครรู้หรอกค่ะ ตัวไหนจะมาตัวไหนจะอะไรพวกแอดก็เน้นตามสูตรนะคะ เน้นและย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทาง พวกแอดนะคะ เจ้าของสูตรก็มั่นใจสูตรตัวเองละค่ะ จัดอัดอย่างเดียวนะคะ แต่ว่า FC นะคะก็ต้องขอบคุณ FC นะคะที่มีความเชื่อมั่นนะคะ บางท่านก็อ้าวแอดบอกตัดก็ตัดแอดบอกอัดก็อัดประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่มีความเชื่อมั่นในตัวแอดนะคะ แต่บางทีนะคะ เชื่อมั่นตัวเองเยอะไปนะคะแอดก็ตายคือกันค่ะ เราก็ต้อง นี่แหละค่ะ ไปกันอย่างมีสตินะคะ ทุกคน เพราะว่าเจ้าของสูตรเขาก็มั่นใจในตัวของเขาจะไปนะคะ ตัวของเขาจะไปตัว ที่แอดจะทำนะคะ แนวทางฮานอยนี้นะคะ จะเป็นรวมๆเลยนะคะ เพราะว่าตัวแยกวันนี้เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะคะ เจอหวยไทยเข้าไปนะคะ ตายหมดเลยนะคะ ดับแนวเลยค่ะ เข้าแค่นอยสาอย่างเดียวนะคะ นอยสามัคคีนอยแยกค่ะป๊าดติโถบ่เคยเป็นจังซี่จักเทื่อเนาะโอ้ตายค่ะตายเนี่ยค่ะ ทุกคนขออภัยเลยนะคะ56นะคะ567 67บ่67ทำงานนะคะ67ทำงานนะคะ67ทำงานค่ะ ทุกคน67ทำงานดีเนาะเอา นี่ละค่ะ67ทำงาน โอ้ออกดีเถอะเฮ้ย66ก็เจาะได้เด้อัจฉริยะบ่ เจาะ66ได้ด้วยนะคะ สูตรมันให้66นะคะนี่แอดก็เนี่ยนะคะ ตัวเน้นทุกคนก็มันก็ตีลังกานะคะนี่มันชอบเป็นตัวแทนนะคะ เป็นตัวแทนกันเนาะนี่69โอ้69บ่มา693นะคะ โอ้ยหวยออกแล้วแอดก็แม่นอยู่เมื่อคืนนี้แอดก็มีเซนส์นะคะ มีเซนส์เหมือน6191จะมา6393จะมาอยู่นะคะนี่แอดเห็นยิ่งเห็นหลานมันให้นะคะ ยิ่งโอ้คือมักถึงอ้อว่าสันพอหวยออกแล้วก็แม่นอย่างนี้ละค่ะหวยออกแล้วก็แม่นเนาะเอามาดูกันนะคะเจาะเข้าอะไรบ้างเข้าตัวไหนบ้างนะคะ67นะคะ วันนี้ใครไป67รอดทุกนอยเลยนะคะสำหรับ3-4นอยนี้เนาะใครไป67นะคะ นี่นะคะ โอ้ยถ้าเลือก56นะคะ ถ้าเลือก56จะมาตายนอย VIP ใช่ไหมคะแล้วนอยกิจเนาะจะได้2นอยนอยพิเศษแล้วก็ปกติสำหรับสายรูดนะคะสำหรับสายรูดเนาะนี่นะคะจอเข้า79นะคะ ตรงๆเน้นๆนะคะ7997ทุกคน7997นอยกิจนอย VIP แล้วก็นอยสามัคคีปาร์มหกรรม79นะคะ นอยปกติเข้าไปที่66นะคะแอดจอเข้า66นะคะ อันนี้ก็เข้าเบิ้ลเข้าหามนะคะนี่กันเบิ้ลกันหามเพราะว่าเราจับเบิ้ลได้2คู่นะคะ มี77มันมา11นะคะหลานก็ให้77นะคะแอดมีได้877โอ้แอดบ่มี877เฮ้ยแอดมี677คือยังไงก็ไม่ใช่ค่ะเพราะหวยมันมา811นะคะ811โอ้เลขเดือนเลยค่ะเดือน11วันแรกนะคะ811โอ้หวยงามค่ะหวยเรียงเลยนะคะ012 543เนาะ โอ้ยออกยังก็ออกค่ะมาดูในตารางนะคะในตารางเขาก็เข้าของเขาไปแล้วค่ะทุกคน ตารางนะคะตารางเข้า919นะคะเข้า811เข้า19เข้า11นะคะเข้า66เข้า97นะคะเข้า79เข้า16นะคะอันนี้เป็นตารางดูไม่ลายตาใช่ไหมคะดูโอเคไหม หลักร้อยนะคะหลักร้อยเข้าไปที่5นะคะหลักร้อยเข้าไปที่5เนาะหลักร้อยไปเข้านอยกิจนู่นค่ะไปเข้านอยกิจนู่นเนาะเสียงดังฟังชัดไหมเนาะไม่นะคะไม่ตัวใหม่แล้วนะคะไม่ตัวใหม่ยังไงก็แจ้งแอดหน่อยนะคะก็คือไม่ตัวใหม่แล้วเนาะว้ายถ้าเสียงยังไม่โอเคอีกก็เหลืออีก1อันนะคะถ้าอีก1อันไม่โอเคก็คงจะสั่งใหม่ <laughs> ถ้าสั่น FC ก็สั่งมาให้แอดโหลดค่ะ แอดก็เมื่อยนะมันนี่ละ หวยฮานอยออกปุ๊บนะคะแอดก็อัดคลิปปั๊บเลยนะคะเหนื่อยค่ะยังเหนื่อยหวยไทยหวยอะไรตัวมีอะไรอยู่นะคะ ไม่รู้จะทำทันไหมนี่เสาร์อาทิตย์ก็ต้องลงหวยไทยให้ FC แล้วเนาะ ลงแนวทางไหนก็ดูแนวทางนั้นเด้อทุกคนเมื่อยค่ะ นี่แหละค่ะลงไปก่อนเนาะเอามาดูนะคะฮานอยรวมแอดใน3 4 5นะคะวันที่2นะคะพฤศจิกายนวันเสาร์ที่2พฤศจิกายนเนาะ3 4 5นะคะ31 30 39นะคะ41 40 49 51 50 59นะคะ นอยกิจนะคะนอยกิจให้ไปที่ อ๋อ ขออภัยค่ะทุกคน เอาใหม่ ตั้งสตินะคะ โละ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  เมื่อกี้โมฆะนะคะ ขออภัยเด้อ อ่ะ แนวทางของวันที่ 2 วันเสาร์ที่ 2 พฤศจิกายนนะคะ เด่น 3 4 5 นะคะ 31 30 39 นะคะ 41 40 49 51 50 59 นะคะ ตัวเน้นตัวเจาะนะคะ ตัวเน้นตัวเจาะแอดเน้นให้ที่ 30 นะคะ ตัวเน้นเน้นให้ 30 39 ก็กลับหัวเอานะคะ 40 49 นะคะ แล้วก็ 59 นี่กลับหัวเอาค่ะนี่ พวกนี้เป็นตัวเน้นที่แอดติ๊กให้นี่เป็นตัวเน้นนะคะ เม็ดเดียวนะคะ ให้ 45 แอดกลัวมันจับคู่กันเองนะคะ เม็ดเดียว 45 นะคะ 45 34 35 กันค่ะ ทุกคนกันเลยนะคะ หวย 3 4 หาแอดพึ่งมานะคะ นี่ค่ะ ตัวกันนะคะ ตัวกันนี่เป็นตัวเด่นจับมานะคะ เอามาดูในตารางนะคะ ให้ไปที่ 3504961 นะคะ 3504961 นะคะ ทุกคน 3504961 345 341 305 301 นะคะ 945 941 905 901 ค่ะ ทุกคนอันนี้เป็นแนวทางเลขตัวเจาะนะคะ เอาลืมกลับหัวไม่ได้นะคะ 6 กับ 9 นะคะ ในตารางแอดจะกลับหัวให้ทันทีเลยนะคะโบหูแล้วมาโบมาในตารางจะกลับหัวให้เลยนะคะ ในนี้นะคะ ในนี่เด้อตามนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นเลขธูปนะคะ เลขธูปแอดก็ใช้วิชามารนะคะ แปลงออกมานะคะ ได้108,000ตัวนะคะ อันนี้ชอบด้วยกระจัดหลักร้อยให้ไปที่ 567 นะคะ นอยกิน 67 นอยพี่ 23 นอยปก 93 นอย VIP 45 นอยกาชาติ 56 นะคะ นอยสามัคคี 12 นอยพัฒนา 48 นะคะ อ้าว ขอให้สูตรเดินดี ขอให้สูตรหมาน ขอให้สูตรเฮง ขอให้สูตรปังนะคะ แล้วก็เสาร์อาทิตย์นะคะ เสาร์อาทิตย์แอดแจ้งก่อนนะคะ ช่องแอดจะลงกระหน่ำเลยนะคะ แนวทางหวยไทยเด้อ เอาไปดูกันนะคะ ว่างๆก็แวะเข้ามารับชมรับฟังได้เลยนะคะ ทุกคนอย่างแรกที่จะลงก็คงจะเป็นเลขดับนะคะ เลขดับสูตรล้านอะไรก็มาแล้วล่ะค่ะ เจ้าแม่อยู่ข้างๆนี่แหละค่ะ ก็แนวทางมาแล้วเนาะ แนวทางมาแล้วเราก็จะรีบลงให้นะคะสำหรับของเจ้าแม่นะคะ แต่ว่าอย่างแรกก็ให้ดับของแอดก่อนละค่ะทุกคน เอาไปดูกันก่อนสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ